ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะก็มา ทำเกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับ ก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเนาะที่ เราจะมายกยอดนะครับ นี่ก็เป็นกวักใบโพธิ์ด่างนะครับ อตอนนี้เขาก็มีโขดใหญ่นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ใบของเขาก็จะเล็กลงนะครับ ใบใบของเขาเล็กลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมายกยอดนะครับ แล้วก็ ผ่าตานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะ ขยายนะครับเนาะ ให้ได้จำนวนมากๆนะครับ ก็นับดูแล้วก็น่าจะมีประมาณ เก้าหรือสิบตานะครับ เก้าถึงสิบตานะครับ มานะครับเนาะเรามายกยอดกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีคัตเตอร์นะครับมีคัตเตอร์แล้วก็ ปูนแดงนะครับ ปูนแดงเอาไว้ ทานะครับกันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะ หาตานะครับ อ ของเขานะครับเพื่อ จะไม่ได้หั่นไปโดนตาเขานะครับ มีดก็ต้องคมนะครับ ใบมีดก็ต้องใหม่ๆนะครับ โขดเขาใหญ่มากนะครับ เราก็ต้องตัดให้เหนือตานิดหนึ่งนะครับ โขดเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ ระวังลูกเขาด้วยนะครับ เริ่มแง้มๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นว่า ได้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือต่อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาอะไรนะครับเนาะเอาขุยมะพร้าวนะครับ มาคลุมๆนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาตาพวกนี้ก็จะงอกออกมานะครับ ก็เหลือไว้ลูกน้อยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะนี่นะครับ ตาเขาก็เริ่มจะแตกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดยกยอดตรงนี้เลยนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ใบที่มัน ไม่สวยนะครับเราก็ ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ช้ำนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ใบเขาเล็กนะครับใบเขาเล็กไปเรื่อยๆแล้วก็ จะหลุดเขียวนะครับก็จะมีเขียวอยู่ประมาณสัก สองสามใบนะครับ โขดเขาสูงนะครับยิ่งสูงก็ยิ่งเล็กนะครับใบเขา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ นี่ก็เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับจุ่มลงแบบนี้นะครับแช่ไปเลย สิบห้านาทีนะครับ ส่วนต้อนะครับเนาะเราก็จะทาปูนแดงไว้นะครับ กันเชื้อรานะครับ ตอของเขานะครับ ก็รอให้เขาแห้งนะครับทีนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ท่อนตาของเขา เราก็จะมาผ่านะครับผ่าท่อนตาของเขานะครับ เราก็เลือกดูนะครับ ว่าตาเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันกับพวกบอนนะครับ น่าจะผ่าเหมือนเหมือนกันนะครับ ปกติผมก็ไม่เคยผ่า กวักนะครับกวักด่างแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการ ยกยอดนะครับหรือว่า แคะหน่อนะครับหน่อของเขานะครับ ได้ห้าชิ้นแล้วนะครับ หกชิ้นนะครับ เจ็ดนะครับ สุดท้ายนี้มีสองตานะครับแต่เขาอยู่ติดกันนะครับ ผมจะไม่ผ่านะครับตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาออกสองตุสองสองหน่อเลยนะครับ เราก็มาแกะนะครับแกะเยื่อหุ้มนะครับกาบหุ้มของตาของเขาออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ออก หน่อเร็วๆนะครับ นะครับเราก็จะไปล้างนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ พอเราไปล้างยางเขาออกนะครับทีนี้เราก็มาแช่น้ำยาไว้นะครับแช่น้ำยา เร่งรากไว้นะครับ ก็แช่รวมกันนะครับกับ ยอดของเขาเลยนะครับ แช่ไว้ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับ ครับเมื่อครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ คราวนี้ก็เราก็มาซับนะครับซับให้เขาแห้งนะครับ ทาปูนแดงนะครับต่อไปก็ทาปูนแดงนะครับ ส่วนยอดของเขานะครับเราก็จะมาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงใส่โถโถนี่นะครับเติมน้ำลงไปเลยน้ำเปล่าๆนะครับ ผมก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่ารากเขาจะออกนะครับ แล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ที่ ร่มไม้นะครับร่มไม้ลำไรนะครับ แห้งแล้วเราก็มาทาปูนแดงนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ รอให้ปูนแดงแห้งนะครับ ก็ประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีนะครับคงแห้งนะครับ ครับตอนนี้ปูนก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แถวละห้านะครับ ทีนี้เราก็จะมากลบหน่อยนะครับ โรยหน้าบางๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลยนะครับ รดน้ำให้ ชุ่มนะครับ ทีนี้เราก็มาปิดเลยนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ คงจะไม่มีอากาศเข้าแล้วเนาะ ก็รอดูนะครับประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ ว่าเขาจะ มี แทงหน่อขึ้นมาไหมนะครับ เดี๋ยว สองสาม อาทิตย์มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะไปตั้งไว้ใต้ร่มไม้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ